ยิ่งว่างนะคะก็จะยิ่งทานเยอะนะคะ คุณหมอเขาทำให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็กลัวโรคโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับกวางอีกแล้วนะคะ ในช่อง KWANG JIRA CHANNEL นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็จะเจอกันค่อนข้างบ่อยนิดนึงนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าว่างนั่นเองค่ะ <laughs> ก็อย่างที่รู้นะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่เฉพาะที่ประเทศไทยนะคะ เป็นกันทั้งโลกเลยนะคะ ก็สิ่งที่เราจะสามารถทำได้นะก็คือพยายามเอ่อไม่ไปที่พลุกพล่านนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็คืออยู่บ้านให้มากที่สุดนะคะ ถ้าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกก็สวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยให้มิดชิดนะคะ แล้วก็พกพวกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าเจลล้างมือต่างๆไปด้วยนะคะ แล้วก็เวลากลับเข้าบ้านเนี่ยก็ล้างมือแล้วก็อาบน้ำนะคะ ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งนะคะ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยจะคลี่คลายแล้วก็เราจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ในเร็ววันนะคะ ถ้าใครติดตามกวางเนาะก็จะรู้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยกวางทำรีวิวเกี่ยวกับของกินใช่ไหมคะ ก็นั่นแหละค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเราอยู่บ้านนะคะ เราก็เลยมีเวลาทำอาหารอะไรมากขึ้นนะคะ ทำอาหารทานเองเนาะ ก็ยิ่งว่างนะคะ ก็จะยิ่งทานเยอะนะคะ แต่ว่าเวลาเราทานเยอะๆเนี่ย มันก็มีปัญหาตามมาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าทานเยอะจะทำให้อ้วนอย่างเดียวนะคะ แต่การทานอะไรเยอะๆบ่อยๆเนี่ย มันก็ส่งผลเกี่ยวกับ สุขภาพช่องปากและฟันของเราเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเวลาเราทานอาหารเข้าไปแล้วเราไม่ได้แปรงฟันนะคะ เอ่อ มันจะมีพวก คราบพลัคนะคะ หรือที่เราเอ่อรู้จักกันว่าพวกขี้ฟันอะไรนะคะ มันจะเกาะอยู่ตามผิวฟันนะคะ ซึ่งพวกคราบพลัคเหล่านี้นะคะ ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีพอนะคะ มันจะสะสมและในที่สุดก็จะกลายเป็นหินปูนนั่นเองนะคะ ซึ่งหินปูนเนี่ยเราขุดออกเองไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องไปให้หมอฟันเนี่ยทำการรักษาให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ฉะนั้นจงอย่าหวังที่จะได้ไปพึ่งพาคุณหมอในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาทำให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็กลัวโรคโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ วันนี้เนาะกวางก็เลยจะมาขอแนะนำนะคะ แปรงสีฟันนะคะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราแปรงฟันได้อย่างสะอาดนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือแปรงสีฟันนั่นเองนะคะ ค่ะเพื่อนๆ แปรงสีฟันที่กวางจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือแปรงสีฟันสองตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นแปรงสีฟันของ Systema นะคะ เป็นแปรงสีฟัน Systema Spiral Series ค่ะ เขามีอยู่ด้วยกันถึงสองแบบนะคะ แบบแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Systema Spiral Charcoal นะคะ และอีกตัวหนึ่งเป็น Systema Super Spiral นะคะ แปรงสีฟันสองตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาอยู่ที่ตัว ขนแปรงนั่นเองนะคะ ขนแปรงของเขาเป็นนวัตกรรมขนแปรงบิดเกลียวหมุนนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นเอกสิทธิ์ของ Systema เขาเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้กวางก็แกะออกมาให้ดูด้วยนะคะ นี่นะคะ ขนแปรงของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนแปรงของเขาเนี่ย จะมีความ เรียวเล็กแล้วก็นุ่มนะคะ ซึ่ง คุณสมบัติของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ อย่างรุ่น เอ่อ Spiral Charcoal ตัวนี้นะคะ ก็ขนแปรงของเขาเนี่ยจะมีส่วนผสมของ บินโชตัน charcoal นะคะ ซึ่งเป็นถ่าน charcoal ที่ผ่านการเผาถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็จะช่วยลดการอับชื้นนะคะ ช่วยดูดสารพิษต่างๆนะคะ เมื่อมันมาอยู่ในแปรงสีฟัน Systema Spiral Charcoal ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีคุณสมบัติที่จะช่วยลดแบคทีเรียนั่นเองนะคะ แล้วก็จะแล้วก็ในส่วนของขนแปรงที่เป็นบิดเกลียวหมุนตัวนี้นะคะ เขาก็จะช่วยทำหน้าที่ในการสัมผัสกับพื้นผิวฟันนะคะ ทำให้พวกคราบพลัคต่างๆเนี่ยหลุดออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็มีคุณสมบัติที่จะช่วยสัมผัสกับพื้นผิวฟันนะคะ ทำให้พวกคราบพลัคต่างๆเนี่ยหลุดออกมาได้ง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับช่องปากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคฟันผุหรือว่าโรคเหงือกอักเสบอะไรต่างๆนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้กวางได้ทดลองทั้งสองตัวแล้วนะคะ ก็ขนแปรงของเขาเนี่ยดูนุ่มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็ทนทานแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ ตัวขนแปรงของเขาเนี่ยนะคะทำมาจากวัสดุคือ พี บี ที นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติคือมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความทนทานนะคะ ซึ่งเวลาที่เราแปรงไปนานๆเนี่ยขนแปรงเนี่ยก็จะไม่บานง่ายๆนะคะ แล้วก็เขาจะคืนรูปสวยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบแปรงฟันนะคะ ที่ขนแปรงนุ่มนะคะ แล้วก็ซอกซอนความสะอาดได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวด้ามแปรงของเขานะคะ ก็มีความพิเศษนะคะ เขาทำจากวัสดุ พี พี และยางสังเคราะห์พิเศษ อีลาสโตเมอร์นะคะ ซึ่งความพิเศษของเขาก็จะทำให้มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงเนาะ แล้วก็เวลาแปรงเนี่ยก็จะไม่มีการลื่นหลุดนะคะ ขณะแปรงนะคะ แล้วก็ ตัววัสดุของเขาเนี่ยยังมีคุณสมบัติที่ว่าช่วยนะคะ ป้องกันการอับชื้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวด้ามแปรงก็คือจะไม่มีการอับชื้น ไม่มีการ เกิดขึ้นของเชื้อราอะไรต่างๆนั่นเองนะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือว่า อีกช่องทางหนึ่งที่แบบว่าดีมากๆในช่วงนี้ก็คือช่องทางออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็มีมากมายหลายช่องทางเหมือนกันนะคะ ก็แนะนำไว้นะคะ ใครที่กำลังมองหาแปรงสีฟันดีๆนะคะ วันนี้กวางก็ขอแนะนำนะคะ แปรงสีฟัน Systema Spiral Series นะคะ ใครนะคะ อยากจะลองใช้ดีแบบนี้นะคะ ไปหาลองใช้นะคะสำหรับวันนี้กวางก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วถ้าเรามีอะไรดีๆมาแนะนำเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ